คุณเป็นคนที่มีบุญมากนะ บุญกุศลที่คุณสร้างมาเนี่ย ต้องบอกเลยว่ามีมากมายเหลือเกิน คุณเป็นคนที่มีบุญมาก ไหว้พระสวดมนต์ทำบุญนะนั่งสมาธิอยู่บ่อยๆ ใช่ไหมคะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคุณมีบุญมากนะ และบุญกุศลที่คุณสร้างมาจะส่งผลให้ชีวิตของคุณนะ นับจากนี้ไปนะ ต้องบอกเลย ดีขึ้นสว่างไสวขึ้น บุญกุศลของคุณดีมากๆในช่วงเวลานี้มีโอกาสเหลือเกินว่าทำดีจะได้ดี สิ่งดีๆที่คุณสร้างมาจะส่งผลนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่คุณคือคนที่มีแต้มบุญสูงมาก คุณเป็นคนที่มีบุญมาก แสดงว่าคุณอยู่ในกระแสบุญหรืออยู่ในพลังงานของบุญกุศลบุญบารมี เป็นไปได้เหลือเกินว่านับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาชีวิตของคุณกำลังจะพลิกฟื้นพลิกผัน หรือหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีขึ้นมากๆ อะไรที่ไม่ดีจบไปนะ ความทุกข์ความโศกสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร อะไรที่ไม่ดีออกจากชีวิตแล้วนะ เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมแล้วนะ นะ ความทุกข์ปัญหาอุปสรรค อะไรที่มันเป็นบททดสอบชีวิตที่คุณรู้สึกว่าหนักหนาในช่วงเวลาที่ผ่านมา จบสิ้นแล้วนะ คุณผ่านบททดสอบแล้วนะ ยินดีด้วยเลยเพราะว่าหลังจากนี้ชีวิตของคุณจะกลับมาเข้มแข็งแข็งแกร่งแข็งแรงนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลปกปักรักษาคุ้มครองดูแลคุณอยู่ เปิดทิศเปิดทางช่วยเปิดทิศเปิดทาง เปิดความสว่างให้ชีวิตของคุณแล้ว ชีวิตของคุณจะกลับมามีหลักมีฐานมีความมั่นคง มีแต่ความสุขความเจริญความสมหวังเข้าสู่ชีวิตแล้วนะ การงานจะมั่นคงมีหลักมีฐาน ธุรกิจจะเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์เติบโต การเงินจะหลั่งไหลไหลมาเทมา ส่วนความรักนั้นหนาต้องบอกเลยว่าจะได้พบรักที่ดีที่ส่งเสริมชีวิตกันเนอะ ขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะคะ แสดงว่าช่วงเวลานี้ดวงเปิดฟ้าเปิด บุญกุศลแต้มบุญทำงานแล้ว ดวงชะตาของคุณกำลังจะไปสู่จุดที่ดีขึ้นดีขึ้นและดีขึ้นแล้ว ดวงชะตาฟ้าเปิดแล้วยินดีด้วยเลยค่ะ ใครรับทำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ